กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ มีสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ จัดทรงพร้อมซิ่งค่ะทุกท่าน วิ่งได้สบายค่ะ ผ่อนได้สบายๆด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ ดีแมค X-SERIES ค่ะ รถปี 2011 ตัวท็อป เครื่องยนต์ 2.5 ค่ะ แต่งสเกิร์ตรอบคัน เบรก ABS นะคะ รถเดิมๆ สวยๆ สีสันดูสวย ภายในดูสะอาดกว้างๆ แอร์เย็น เครื่องนิ่ม ช่วงล่างแน่น ภาษีทะเบียนปี 68 ค่ะ เล่มชุดโอนมีครบนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะทุกท่าน ติดบูโรก็ออกรถได้นะคะ ติดบูโรดาวน์ 15,000 บาทถึง 20,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทค่ะ ถ้าต้องการซื้อสดก็ราคาต่อรองลดได้นะคะ รถอยู่แถวแม่ลาวค่ะ ข้างวัดศรีวังมูล สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามขอข้อมูลขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเจรจาต่อรองราคาตัดสด ท่านโทรคุยโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ให้นะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรง ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ